เช้ามาเนี่ยเป็นคนที่แบบบางวันรีบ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 ยังไงก็ต้องพอกกันแดดก่อนเลยทั้งตัว
อืม นี่ไง ถูก
นะคะเพราะว่ารังสี ยู วี ต่างๆมันจะได้ไม่ตกกระทบและทำลายผิวนะคะและที่สำคัญเนี่ยกันแดดของเราเนี่ยเขายังบำรุงไปในตัวด้วย
ค่ะ
ทากันแดดเราเนี่ยต้องบอกว่าผิวดีตลอดเลย
อืม
นะคะคือบางคนเขาเขาไม่เชื่อหรอกว่าการทากันแดดแล้วผิวจะดีได้ยังไงกันแดดก็แค่กันคุณรู้ไหมว่าถ้าคุณอยากผิวดีผิวสวยผิวเนียนละเอียดเหมือนผิวเด็ก
ค่ะ ค่ะ
คุณต้องไม่ถูกทำลาย
ไหวค่ะ
ทำไมเด็กถึงผิวดีเพราะว่าเด็กถูกทำลายน้อยมากถูกผลกระทบในการทำลายของเอ่ออากาศสิ่งแวดล้อมมลพิษมลภาวะต่างๆผิวเขาเลยได้เนียนเรียบละเอียดนะคะทีนี้ถ้าเราทากันแดดเอาไว้ปกป้อง
ค่ะ ค่ะ
นะคะปกป้องผิวไม่ให้ผิวโดนทำลายไม่ให้ผิวถูกทำลายผิวเราก็จะเด็กอยู่ตลอดกาล
อืม
และที่สำคัญกันแดดของเรานะคะทุกตัวเลยเป็นตัวบำรุงผิวไปในตัว
อืม
ค่ะ
เมื่อส่วนใหญ่แล้วครีมกันแดดเขาจะแค่ทากันกันได้บ้างไม่ได้บ้างหลอกบ้างไม่หลอก
ค่ะ
อืม
บ้าง
อืม
แต่ของเรานะคะทาแล้วไม่ดำไม่เหี่ยวและไม่แก่และที่สำคัญไม่เคยหลอกค่ะ
อืม
นะคะดีจริงๆทาแล้วบำรุงในตัวจริงๆลบเลือนริ้วรอยได้จริงๆขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นจริงทำให้ผิวเด็กเด้งกว่าเดิมจริงนะคะ
อื ม
รูขุมขนกระชับเล็กจริงนะคะคนดำทาแล้วขาวขึ้นจริงไหมจริง
แล้วก็ไม่เลอะเสื้อผงเสื้อผ้าด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เหนียวเวลาแบบหน้าร้อนๆแบบเยิ้มแล้วมาแบบว่าเหนียวติดเสื้อผ้าเหนียวเหงื่อแล้วยังมาเหนียวกันแดดอีกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนเราไม่ใช่เนื้อบีบีไง อืม
ให้เขาเทสได้เลยนะว่าเอากันแดดเราทาไปตากแดด
อ๋อ ค่ะ อืม
กับกันแดดของคนอื่นทาแล้วไปตากแดด ทาของเราไปตากแดดไม่ร้อนไม่แสบไม่ด
ใช่ ค่ะ
อืม
ำนะคะทากันแดดของคนอื่นนะคะแล้วเราไปยืนกลางแดดเหมือนกันเลยได้อุณหภูมิเท่ากัน
เอ๊ะทำไมดำ
ทั้งแสบ ทั้งปวด
อ่า
ทั้งเจ็บทั้งร้าว
ย้อยอีก
อ่า
ทั้งดำ
นะอาบน้ำออกมาเอ๊ะทำไมเป็นรอยเสื้อรอย
อืม
เออ
เสื้อรอย
ต่างกันเลยกันแดดของเรากับกันแดดของคนอื่นผลมันต่างกันมากอย่างที่บอกว่าของคนอื่นทาแล้วยังดำเหมือนเดิมยังปวดแสบปวดร้อนทรมานผิวเมื่อยามตากแดดเหมือนเดิม
นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ค่ะ
แต่ของเรานะฮะทาแล้วไม่แสบไม่ร้อนเมื่อเมื่อยามที่คุณถูกแดดและขอบอกว่าผิวคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆเลย นะคะเพราะว่าเป็นตัวบำรุงไปในตัว
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ปกป้องยาวนานมากถึง สิบสอง ชั่วโมง เช้าจรดเย็นนะคะ และที่สำคัญนะคะ การออกแบบเราเรามีโจทย์ เราตั้งโจทย์นะคะให้ อาร์ แอนด์ ดี ของเรานะคะเออนำทีมโดยดรเจษฎาลีลกิจกุลนะคะ บอกว่าดรคะ
อืม
แพลวอยากได้กันแดดที่ กันเหี่ยวกันดำและกันแก่ ทากันแดดของเราแล้วจะปกป้องคุณไม่ให้ผิวถูกทำร้ายไม่ให้แก่ ดรก็จัดมาเลย
อืม
นะคะ และตอนนี้มีเนื้อกันแดดเนื้อใหม่ล่าสุดและดีที่สุดของโลกก็คือกันแดดมูส ซึ่งของเรานะคะเป็นกันแดดรุ่นใหม่ที่สุดเลยนะคะ ต้องว่าเป็นของเราเป็นเจ้าที่สองของโลก เพราะเจ้าแรกเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ ญี่ปุ่นเขาได้ทำไปละก่อนเรา เราทำต่อจากเขานะคะ
ค่ะ
เราก็เป็นเจ้าที่สองของโลกไม่ใช่โรคสิโลก
อืม
ถ้าโรคนี่ไม่ใช่นะ
น่ะ
โรคเนี่ยมัน
คะ
อืม
มีพิษนะนะ
มีพิษนะคะ เป็นเจ้าที่สองของโลกนะคะ
เออ
ถ้าอยากใช้ครีมกันแดดดีๆนะคะ ทันสมัยที่สุดนะคะบำรุงผิวได้จริงดีจริงนะคะ อย่างที่พูดไปคุณสมบัติต่างๆไปเยอะแยะมากมายนะ ต้องสั่งซื้อที่นี่ค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่งพัน
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะคะ กับกันแดดมูสค่ะนะคะ
ค่ะ
ทาได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องแยกเลยว่าทาเดี๋ยวต้องทาหน้าหลอดนี้ทาตัวหลอดนี้ อันนี้ทาหน้าลงคอไล้ลงผิวกายการทากันแดดนะคะ
ค่ะ
บีบเข้ามาทาแขนฟืดฟืดฟืดทาลงคอลงผิวกายลงถึงขาไปเลย
อืม อืม
นะคะกันแดดนี้ได้ Face and Body นะคะหลอดใหญ่มากนะคะ
ค่ะ